โอ้โห นุ่มจริงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน Mo Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวปืนจากแบรนด์ Rock Island Armory นะคะ ซึ่งที่อยู่ในมือโมนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น 1911 A2 Tac Ultra แต่ว่าเป็นขนาด 9 มม ซึ่งโมเคยรีวิวขนาด .45 ไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยคือโดยรูปร่างของตัวปืนเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับขนาด .45 ที่เคยรีวิวไป แต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างทุกคนอาจจะเน้นที่ข้อแตกต่างกันนะคะ ในคลิปนี้สำหรับตัวปืนรุ่นนี้นะคะ ก็มาตั้งแต่ศูนย์หน้าเลยก็คือได้เป็นศูนย์หน้า fiber optic ศูนย์หลังเป็นศูนย์จุดขาวปรับบนล่างซ้ายขวาได้ สไลด์ก็จะมีการทำ serration ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็สีผิวนะคะ ก็จะเป็นสี Parker Light ตามสไตล์ของ Rock Island สำหรับวัตถุประสงค์ของปืนกระบอกนี้นะคะ ก็ออกแบบมาใช้เพื่อการแข่งขัน คือรูปร่างหน้าตานี่ก็คือดู tactical มากๆ โครงปืนด้านล่างก็จะมีการทำราง Picatinny มาเลย สามารถติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้ นกก็ทำเป็นนกโป่งมา ไกก็เป็นไกโป่ง ซึ่งไกเนี่ยก็สามารถปรับแต่งระยะไกได้ด้วยนะคะ น้ำหนักไกสำหรับขนาด 9 มม เนี่ยจากโรงงานเนี่ยมา 5 ปอนด์ ซึ่งก็จะแตกต่างกับตัว.45 ที่ทำน้ำหนักไกมาหนักกว่าตัวนี้ ซึ่งมันก็จะมีสาเหตุของมัน เพราะเนื่องจากว่าปืนขนาด 9 มม เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คือรูปร่างเหมือนกับ.45 เลย แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีนี่ปลายปากลำกล้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตได้เลยว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยจะเล็กกว่า เนื่องจากว่าขนาดกระสุนหน้าตัดมันเล็กกว่า ในส่วนของน้ำหนักปืนนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าอันนี้หนักกว่าขนาด.45 ถึง 50 กรัมเลย เนื่องจากว่าตรงลำกล้องที่บอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเล็กกว่าทำให้เหล็กตรงบริเวณลำกล้องเนี่ยจะหนากว่า ตรงนี้ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา ซึ่งก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้แรง recoil เนี่ยเบาลง ซึ่งเดิมๆเนี่ย.45 ว่ายิงแล้วนิ่มมากแล้ว ขนาด 9 มม เนี่ยจะนิ่มขนาดไหนเดี๋ยววันนี้จะได้ทดสอบกัน แล้วก็จะมีอีก 2 ส่วนนะคะที่แตกต่างกับขนาด.45 ก็คือในส่วนของสปริง main กับสปริง recoil ที่ทำนาน้ำหนักเนี่ยเบากว่า.45 ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เรื่องความเฉียบคมของตัวไกเนี่ยมากขึ้นด้วยทุกคน สำหรับการบรรจุนะคะแมกกาซีน ขนาด 9 มม อันนี้ก็จะบรรจุได้ 17 นัด เป็นแมกกาซีน 2 แถว ของ a c Max ได้มา 2 ตัวนะคะ พร้อมแล้วเราไปทดสอบยิงกันเลยค่ะ ลูกที่ใช้ในการทดสอบนะคะ ก็จะใช้ลูก FMJ ของ Seller b l o t นะคะ เรามาลองลูกแรงๆกันก่อน รันปืนกัน เริ่มทดสอบกันนะคะทุกคน ดู feeling กันก่อน ผิดคาดคือจากที่เคยทดสอบอะขนาด .45 ว่าแบบนิ่มมากแล้วทุกคน แต่ว่าสำหรับ 9 มม. เมื่อมายิงในปืนกระบอกนี้นะคะ ปืนบอกเลยว่ามีน้ำหนัก คือตอนยิงอะรู้สึกถึงน้ำหนักปืน แต่ว่าเวลายิงแล้วเนี่ย recoil ไม่สะท้านถึงมือเลย เรียกได้ว่าเป็น feeling ของปืนกระบอกแรกที่โมรู้สึกว่าโมไม่รู้สึกถึง recoil ที่เข้ามาถึงมือตัวเองเลยอะ เซตต่อไปนะคะ โมใช้เป็นลูกหัวตะกั่ว LRN อันนี้ก็คะกันหลายยี่ห้อเลยนะคะ มาดูว่าจะยิงได้ลื่นไหลขนาดไหนนะคะ แล้วก็คาดว่า recoil เนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าลูกจริงที่ยิงไปเมื่อกี้ ขอปั้นกลุ่มก่อนเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนสุดท้ายเนี่ยจะเห็นเลยว่าสไลด์ไม่ค้างทุกคน เนื่องจากว่าปืนอันนี้นะคะ ก็คือเพิ่งมายิงวันนี้ครั้งแรกเลย ปืนยังใหม่อยู่ ต้องอาศัยการ run ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้เรา run ด้วยลูก LRN ลูกหัวตะกั่วนะคะ ก็อาจจะเบากว่าลูกจริง การ run ปืนจริงๆ ก็คือควรจะใช้ลูกจริงนะคะ อาจจะสักหนึ่งกล่องเป็นอย่างน้อยอะ run ปืนก่อน run-in ให้ปืนเนี่ยใช้งานได้ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดโอเคค่ะ คุณปิงขออยากจะลองยิงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณปิงเลย
นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกลุ่มกระสุนแล้วก็ดู feeling การยิงนะครับ คือผมว่ามันต้องนุ่มมากๆแน่เลยอะเห็นจากคุณโมยิงนะ
ระยะที่เรายิงกันก็คือประมาณ 10 หลานะคะ
โหนุ่มจริง นุ่มมากครับ โอ้โห นุ่มจริงครับ เดี๋ยวลองรัวดูมั่งนะครับ เคลียร์ครับ ก็จุดเด่นของปืนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับเรื่อง recoil ชัดเจนมากก็คือ อันเนี้ยรูปทรงมันจะใกล้เคียงกับปืน 2011 ครับ แต่มันมีจุดเด่นตรงที่ว่าโครงด้านล่างมันเป็นเหล็กหมดเลย น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณโล3ก็ถือว่ามากกว่าปืน 2011 ประมาณ 200 กรัมนะครับ ก็ทำให้แรง recoil เนี่ยหายไปพอสมควรเลย นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ก็มาสรุปกันนะคะ คุณปิงเอาเรื่องของกลุ่มก่อนที่เรายิงทดสอบไป
ครับ
แปลกใจนิดนึงเนาะ กลุ่มมันจะแบบ บานอะ
คืออาจจะต้องยอมรับว่าผมอาจจะทำไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ อาจจะไม่ชิน ต้องบอกเลยผมไม่ชินกับ recoil ปืน
ใช
คือยิงแล้วเนี่ยปกติเราจะเกร็งข้อมือรับแล้ว
่
recoil มันจะดีดกลับมาเยอะ แต่อันนี้คือมันค่อนข้างจะเป็น feeling ที่แปลกนิดนึงก็ต้องอาศัยการปรับตัวครับ สักนิดนึง
แล้วก็ฝึกซ้อมแต่เป็นข้อดีนะทุกคนที่
ใช่ครับ
recoil มันนิ่มนวลแบบนี้ แต่เราแค่ไม่ชินกันเฉยๆนะคะ
ใช่ ครับผม
ค่ะ แล้วก็สำหรับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ลงแข่งกีฬาได้ด้วยเพราะเป็นปืนขนาด
อืม
9 มม. อันนี้คือเป็นที่นิยมกันเลยนะคะ
ครับ ที่จริงใช้ได้ทั้ง IPSC ส่วน IDPA เนี่ยก็จะได้รุ่น SPD นะครับ ก็จะเป็น Special Division ไปนะครับ
เพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักปืนก็ค่อนข้างหนักอาจจะเกินไปนิดนึง
ใช่ครับ
ส่วน IPSC อ่ะจริงๆก็อาจจะติดเรื่องของบ่อแม็ก
ครับ
ลงกล่องไม่ได้ อันนี้ต้องไปลองใส่กล่องดูนะคะ แต่ว่าบ่อมันต้องถอดออกตรงนี้หรือว่าหาเปลี่ยน
แล้วก็ HDP ก็ลงได้ครับ HDP ก็จะลงเป็น Division SD ครับ Special Division เหมือนกัน ครับผม
ก็คือถ้าใครไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของน้ำหนักปืนเนี่ย ก็คือจะเรียกได้ว่าได้เปรียบในเรื่องของแรง recoil เลย
ใช่ครับ คือเอาจริงๆก็หนักประมาณเรียกได้ว่าประมาณ Shadow 2 นะ ผมว่าใกล้ๆเคียงกันประมาณโล3นิดๆ พอๆกับ Shadow 2 นะครับ
ก็ถ้าผู้ชายตัวใหญ่ๆ คือโมก็ไม่ได้หนักเกินไปขนาดนั้นใช้งานได้นะคะ แล้วก็ฝึกยิงเนี่ยก็คือทำตัวเข้ากับตัวปืนเนี่ยก็คือน่าจะใช้งานได้ perfect เลยอันนี้
ใช่ครับ คือน้ำหนักประมาณเนี้ยคือมันเหมาะกับปืนกีฬา คือเราไม่ได้พกพาทั้งวันเนาะ มันก็ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองยิงนิดนึงคุณโมตรงนี้เลยจะยิงให้ดูว่า feeling เป็นไง เดี๋ยวคุณโมฝากถือปืนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คือผมอยากให้ทุกคนลองนะ เราจะรู้สึกว่า มันแตกต่างกับปืน 9 มม.ทั่วไปพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยคุณโมสังเกตไหม คือการแบบกระดกของลำกล้องเนี่ยมันน้อยมาก
ใช่คือ
ครับ
ก็เบาอ่ะเบาจริงๆสำหรับ recoil นะคะ
ใช่ คือควบคุมง่ายนะครับ ยิงง่าย
แล้วก็คือขอเปรียบเทียบกับตัว.45นิดนึงคุณปิง
ยิงดีเลย
ก็คือในเรื่องที่โมบอกไปว่าเรื่องของสปริง main กับสปริง recoil ที่ปรับให้เบาลงเนี่ย
อ๋อครับ
เฉียบคมขึ้นใช่ไหมไกตรงนี้
ก็คือเขาปรับสปริง recoil ลดลงมานิดนึงนะครับ จาก.45 ก็ให้รับกับกระสุน 9 มม.ที่เบากว่า แล้วก็ตัวสปริง main ก็น้ำหนักเบาลงนะครับ ก็ทำให้ได้ไกที่เฉียบคมขึ้น แต่สามารถปรับแต่งเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าจะไปแข่งขันทำได้อีกเยอะเลย
ใช่ทั้งแต่งไกทั้งเปลี่ยนสปริงนะคะ ให้มันเบาลงศูนย์โมว่าโอเคแล้ว คือจับศูนย์ได้ง่ายนะคะ ศูนย์นี่คือทำมาดีมากแล้ว
หรือจะไปเจาะสไลด์เจาะตรงช่วงด้ามตรงนี้ ช่วงด้ามนี้เป็นเหล็กตันนะครับ ก็สามารถเจาะเพื่อลดน้ำหนักได้อีก พอสมควรนะครับ
ค่ะ หรือรวมถึงการทำสีด้วย จริงๆ Parker Lite ก็ค่อนข้างทนอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบเอาไปทำสีสันอะไรพวกนี้ก็ คุ้มค่าที่จะทำนะคะสำหรับราคาตัวปืน
ใช่ครับ พูดถึงราคานิดนึงนะครับคุณโม
ค่ะใช่สำหรับ
ราคาเป็นไงบ้าง
ราคาหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็คือจากร้านปืนสิงห์ทองไฟอาร์มก็ 90,000 นี่มีทอนนะคะทุกคน คือถ้าได้ปืน 1911 แม็ก2แถวแบบนี้นะคะ ในราคาเนี้ยโมว่าก็เป็นสิ่งที่ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
ที่จริงคู่แข่งมันคือปืน 2011 และที่ระดับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
แสนกว่า up แน่ๆ
150,000 ขึ้นไป up นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Channel Mo โมจะนำปืนอะไรมารีวิวให้ชมกันอีกก็รอติดตามชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ